เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ คธีโรในธรรมจักรภูผา สบายสบายตามบรรยากาศ บรรยากาศสบาย ถึงบรรยากาศสบายแค่ไหนก็ตาม ถ้าโลกมนุษย์นี้ยังมีโควิดอยู่ ก็ไม่สบายอยู่ดีนั่นแหละ เพราะมันก็ตามเบียดตามเบียน ตามจองล้างจองผลาญ เพราะมนุษย์นี้อยู่คนเดียวไม่ได้ อย่างไรเสียมนุษย์ก็ต้องไปมาหาสู่กัน มนุษย์ไม่เหมือนสัตว์ สัตว์บางตัวมันอยู่ตัวเดียวได้ แต่มนุษย์นี้อยู่คนเดียวไม่ได้ อย่างไรเสียก็ต้องมีหมู่มีพวก มีเพื่อนมีพวกมีพ้องมีการอยู่การกิน มีกิจกรรมร่วมกัน ไม่เหมือนสัตว์ทั้งหลาย มีความสมัครสมานสามัคคี แต่โรคนี้ก็ไปกับมนุษย์ ไปกับคนดีก็ได้ ไปกับคนร้ายก็มาก <laughs> คนดีแค่ไหนมันก็ไปด้วยได้ไอ้โรคนี้ คนร้ายแค่ไหนมันก็ไปด้วยได้ มันไม่กลัวคนร้ายคนดีเพราะมันเป็นโรค เป็นโรคชนิดหนึ่งที่ฝังอยู่ในร่างกายมนุษย์ ถึงบอกว่าบรรยากาศสบายสบายแค่ไหน ดูเหมือนว่าจะสบายกัน ดูเหมือนว่าจะฉลองกันว่าถอดแมสได้แล้วบางประเทศ ก็ความสบายใจก็คงยังไม่มีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงมีความห่วงความกังวลอยู่นั่นแหละ เพราะมนุษย์นี้ <laughs> เรียกว่าอะไร ตาขาวมากกว่าตาดำ ตาขาวมากกว่าตาดำก็คือกลัวตายมากกว่านะ กลัวตายกัน ในหลักธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนว่าอย่ากล้าจนเกินตัวอย่ากลัวจนเกินไป อย่ากล้าจนเกินตัวหมายความว่า แหมฉันเป็นคนไม่กลัวตายเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น อย่ากลัวจนเกินไปกลัวตายซะจนขี้หดตดหาย กลัวซะจนเป็นบ้าเป็นหลังเป็นกังวลหม่นหมอง กลัวซะจนทำอะไรแทบไม่ได้เลยในชีวิต อันนั้นก็ตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ไอ้กล้าเกินไปก็ตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่กลัวใครเลยนะ ไม่เกรงใครเลย ไม่หวั่นใครเลยนะ อันนี้พวก พวกกล้าจนเกินตัวกล้าจนบ้าบิ่นนะ อันนี้ก็ตายไปครึ่งหนึ่งละนะ เพราะกลัวจนเกินไป กลัวจนเกินไปนี่ก็ ตายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นท่านจึงสอนว่าอย่ากล้าจนเกินตัวอย่ากลัวจนเกินไปถึงเวลาตายมันก็ตายนะ ถึงเวลาจะไม่ตายมันก็ไม่ตาย ถึงเวลาจะตายไปอยู่ ตรงไหนก็ตามว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ ถึงเวลาจะไม่ตาย ทำยังไงมันก็ไม่ตาย จับปลาใส่ข้อง ใส่ไหขังไว้ก็หลุดจนได้ <laughs> ถึงเวลาจะตายไปหลบไปหลีกไปซ่อนตัวอยู่ตรงไหนก็ตาย เอาเป็นว่าเราอย่ากล้าจนเกินตัวอย่ากลัวจนเกินไป ให้พิจารณาเป็นกลางๆไปเสีย ท่านถึงมีคำพูดว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ก็ระวังแล้วนี่ก็ป้องกันแล้วนี่ อันนี้แหละมนุษย์ ถึงมีสถานที่สบายสบาย มันก็มีเรื่องกวนใจก็คือโรคภัยไข้เจ็บ ตามไปกวนยังได้ล่ะไปนั่งสมาธิอยู่ในป่ามันก็ไปกวน ไปกวนในทุกแบบนั่นแหละ นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำมันก็ไปกวน พระพุทธเจ้านี่ บำเพ็ญทุกขกิริยามันก็กวนอยู่งั้นแหละสังขาร พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา พุทธเจ้าก็ป่วยเป็นเหมือนกัน สังขารก็เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน ก็ให้ถือว่าเป็นก็เป็นตายก็ตายแต่ว่าไม่ใช่ประเภทกล้าเกินตัวกลัวเกินไป ท่านจึงบัญญัติสอนมัชฌิมาปฏิปทา ไม่ใช่กลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านเลยเลย ไม่ใช่กล้าจนออกจากบ้านไม่กลัวอะไรอย่างนั้นก็ไม่ถูก ระมัดระวังเอาดูเอาพิจารณาเอา เขาจึงมีวัคซีนนะเมื่อวานนี้ทาง ทางอบต.ดอนทางหมู่บ้านนะก็พูดเรื่องวัคซีนนะให้พระเณรที่วัด เป็นลงชื่อนะลงชื่อเขามาเอาชื่อไปนะแม่ชีแม่ขาว ก็วัคซีน วัคซีนนี้เป็นเด็กก็เคยฉีดมาแล้วนะ แต่อาตมาก็เคยฉีดมา แต่ก่อนเขามีฉีดวัคซีนนะ ก็มนุษย์กับวัคซีนนี้รู้สึกจะขาดกันไม่ได้เสียแล้วล่ะ ในยุคไหนสมัยไหน กะว่าจะได้เลิกวัคซีนนี้แล้ว ก็มีวัคซีนจนได้ล่ะ แต่ทุกวันนี้วัคซีนเขาก็มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกัน บาดทะยักอะไรอย่างนี้ เขาก็มีให้ป้องกันให้ฉีดเอาไว้ อันนี้ก็เหมือนกันโรคปัจจุบันนี้โรค โควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็มีวัคซีน วัคซีนนี้บางคนก็กลัว กลัวว่าคนนั้นตายคนนี้ตาย คนนั้นฉีดแล้วเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เขาก็กลัวกัน ที่จริงมันก็ฉีดกันทั้งโลกนี่แหละ ถ้าฉีดวัคซีนตายมันก็ตายกันทั้งโลกนี่แหละ <laughs> กลัวจนเกินไปจนไม่กล้า กล้าจนเกินไปจนไม่กลัวก็ไม่ถูกนะ ก็บำรุงธาตุขันธ์ของตัวเองให้ดี ดูแลธาตุขันธ์ของตัวเองให้ดีก็ดูเอาไว้ เมื่อฉีดแล้วมันจะเป็นอย่างไรก็ไม่ควรจะไปหวั่นไปเกรงจนเกินไป เพราะมนุษย์ก็ถูกทดลองกันมาเยอะ ฉะนั้น บางทีทางวัคซีนนี้ทางวัด ทางพี่แจนเขาก็บอก ให้โรงพยาบาลที่พระอาจารย์รักษาอยู่หรือว่าลูกหลานเอกอย่างนี้ หลวงน้าฉีดหรือยังอะไรอย่างนี้เดี๋ยวตัวนั้นตัวนี้เข้ามาอะไรอย่างนี้ ก็ก็พูดเรื่องวัคซีนกัน แต่มนุษย์ควรไปตามวิถีของมนุษย์ วิถีของมนุษย์คืออย่างไร เขาเป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ เขาฉีดอยู่อบตอสมหรือว่า อนามัยเขาก็ฉีดกัน ก็ส่งชื่อกันไป พระมหาเถระก็ส่งชื่อไป ส่งชื่อไป ไม่เป็นไปหวั่นไปเกรงบางคนก็กลัวกัน โอ้ยตัวนั่นตัวนี้รู้มากเกินไปรู้มากยากนานรู้น้อยพลอยรำคาญ ก็สิ่งพวกนี้คือเป็นสิ่งที่เขาพิสูจน์มาแล้ว ไม่งั้นก็เอามาใช้กับมนุษย์ไม่ได้หรอก แต่คิดในแง่ดีก็ดี แต่คิดในแง่ร้ายว่าใครดวงซวย ใครดวงไม่ดีถึงเวลามันจะเป็นจะตายฉีดอะไรเข้าไปมันก็เป็นทั้งนั้นแหละ เวลามันจะเป็นจะตายกินผักกินหญ้าก็เมาก็ตายไปได้ทั้งนั้นแหละ เวลามันจะเป็นจะตายไปเก็บเห็ดอยู่ในป่ามาต้ม กินมายำกินก็ตายทั้งนั้นแหละ เวลามันจะเป็นวิปริตผิด ประเภทขึ้นมาเป็นพิษเป็นภัยขึ้นมา ดังนั้นวัคซีนนี้ก็ต้องมี วัคซีน พูดถึงวัคซีนทาง ทางร่างกายนี้ก็เป็นเครื่องป้องกัน คือป้องกันโรคเอาโรคนั่นแหละไปป้องกันโรค คือฉีดโรคนั่นแหละป้องกันโรคก็เหมือนกับงู วัคซีนของงูอะไรอย่างนี้นะ พิษงูก็ด้วยงูนั่นแหละ เกี่ยวรักษาพิษงูเวลาถูกงูกัดนะ เรียกว่าหนามยอกกับหนามบ่ง ให้มีภูมิคุ้มกันในร่างกายร่างกายมนุษย์ เราต้องมีภูมิคุ้มกัน อันนี้พูดถึงวัคซีนทางด้านจิตใจเราก็พระพุทธเจ้าก็ตรัส ต้องมีวัคซีนเหมือนกันคอย ดูโรคทางใจของเรา อันนี้ต้องดูควบคุมกันไปบางคน ยุคนี้ ยุคนี้เป็นโรคประสาท น่าจะเป็นกันเยอะนะเพราะหวาดกลัว หวั่นเกรง จะกินอะไรจะใช้อะไรมันจะประสาท จะหยิบอะไรก็จะประสาท อย่างบางคนก็มีข่าวว่า ฉีดแอลกอฮอล์ซะจนไฟไหม้บ้านอะไรอย่างนี้ พ่นซะจนตัวเองเป็นโรคอันใหม่ขึ้นมา พ่นไปหมดในรถในบ้านในอะไรต่อมีอะไร จะจับจะอะไรก็พ่นไปหมดล้างไม้ล้างมือด้วยเจลก็ล้างเป็นบ้าเป็นบอ เกินเหตุเพราะความกลัว กลัวตายก็เลยต้องตาย เพราะความกลัวตายก็เลยต้องตาย เหมือนกับเราไปอยู่ในป่าในดงเรากลัวตายกลัวผี สุดท้ายก็เป็นโรคประสาทโรคจิตไปเสีย เพราะความกลัว ก็ผีกลัวตายก็เลยต้องตาย ถ้าเรา ไม่ว่ากลัวหรือไม่กลัวเราจำใจเป็นกลางของเรา เอารักษาตัวเราให้ดีพิจารณาให้พร้อม แม้เราก็ควรใส่ ใส่เวลาเจอผู้เจอคนเนี่ยเวลานั่งอยู่งี้คนเดียว เราก็ไม่ต้องใส่ นี่ไม่ใส่เป็นบ้าเป็นบอ อยู่กลางป่ากลางดงก็ใส่ เดี๋ยวนี้เราอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ เราก็ไม่ไปใส่ เพราะไปใส่มันจะเพิ่มโรคให้กับเราคือโรคลมหายใจของเรา มันก็อืดก็อัดบางคนใส่มันก็ทั้งหลับทั้งนอน กลัวไปขนาดนั้น กลัวไปจะพ่นห้องพ่นอะไรไปหมดเลย ทั้งที่อยู่ไม่ได้อยู่กับใครไม่ได้มีใคร ก็กลายเป็นความหวาดระแวงไปเสีย อันนี้วัคซีนทางด้านจิตใจคือธรรมะ ธรรมะคือความตั้งใจของตนตั้งจิตของตนให้มีสมาธิ ทุกคนต้องมีสมาธิกับเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่มีสมาธิเฉพาะตอนนั่งสมาธิเฉยๆต้องมีสมาธิกับเรื่องพวกนี้ อันความเป็นความตายไม่ได้ตายด้วยโรคนี้มันก็ตายด้วยโรคอื่น เพราะมนุษย์เป็นนักเกิดนักตาย เวลานี้มนุษย์จะมีความสุขเท่ากับสัตว์หรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่กับรอกมันกระโดดไปกระโดดมาเมื่อกี้นี้ มันไม่มีหวาดมีหวั่นกับโรคอะไรพวกนี้เลย หรือนกยุงมันก็มีความสุขของมัน มันไม่ได้มีโรคระบาดถึงคราวมันก็มีของมัน เหมือนอาตมาไปจำพรรษาที่ผาแดงปีสอง ห้าห้าเก้านะโอ้นกยุงมันตาย ที่ผาแดงวัดหลวงปู่ลีของเรา โรคระบาดนะมันก็ตาย อันนี้โรคในสัตว์ก็มี โรคในมนุษย์ก็มี แต่ของภูผาสูงนี่กระรอกก็ยังไม่เคยเห็นมัน มันตายด้วยโรคอะไรพวกนี้ มันก็ไม่เห็นมันเป็นนะ ระยะนี้ดูสัตว์ทั้งหลายจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นทุกข์เดือดร้อนเท่ากับมนุษย์ วัวควายอะไรพวกนี้มันก็อยู่สบายของมัน ช้างม้าวัวควายพวกนี้นะ สัตว์กระทิง นกยุง อะไรพวกนี้มันก็อยู่สบายของมันแต่ในหมู่มนุษย์เองนี่แหละ ที่มีความหวาดหวั่น ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนอกจากวัคซีนเนี่ยที่จะมาฉีดทาง ทางร่างของเรานี้ นโยบายของรัฐเราก็ฉีดไปพระอาจารย์ก็ฉีดไปฉีดตามวิถี ไม่คิดจะไปหาแพงๆฉีด ฉีดหรอก ไม่คิดจะไปหาโอ้โหมันต้องราคาอย่างนี้มันต้องบริษัทนี้ ครั้นมันจะเป็นจะตายให้หาบริษัทไหนก็หาเถอะ <laughs> ครั้นมันจะเป็นจะตายนะ ครั้นถึงเวลามันจะเป็นจะตายอันนี้เรียกว่ากรรม ครั้นเวลาจะไม่เป็นไม่ตายฉีดไปเถอะ ถ้าเขาได้พิสูจน์แล้วอะไรแล้วอย่างนี้ เป็นไปตามวิถี ฉลาดเกินไปก็เท่านั้นรู้จักหยุกจากยาเกินไปก็เท่านั้น บางที แม้เป็นหมอซะเองก็ ก็เป็นก็ไปตามกันนี่แหละ อันนี้หมายถึงทางร่างกายเราก็ดูให้ดีตามสมควรเราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เราเป็นคนคนหนึ่ง เราอยู่ในมุดมนุษย์หมู่มนุษย์ มนุษย์ก็เป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้นไม่ขวางโลก ไม่เป็นคนขวางโลกณสิยาโลกวัฒโน ภาษาบาลีณสิยาโลกวัฒโนอย่าเป็นคนขวางโลก รู้มากรู้เกิน รู้อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> รู้ไปหมด รู้ไปกระทั่งวัคซีนทั้งที่ตัวเองนี่ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องก็คือไม่รู้เรื่องเป็นหน้าที่ของผู้รู้เรื่องนะ เราไม่ใช่ผู้ผลิตเราไม่ใช่ผู้ทำเราก็ฉีดไป ได้ดูให้ดีพิจารณาตามสมควร ในหมู่มนุษย์ของพวกเรา อยู่ด้วยกัน ฉีดไปด้วยกัน ถ้ามันจะเป็นจะตายแล้วก็ตายไปด้วยกันนี่แหละ ไม่ได้หวาดหวั่นอะไรถึงขนาดนั้น อันนี้แหละความไม่ประมาทก็ต้องมีก็ต้องพิจารณาดูเหมือนกัน อันนี้วัคซีนนะ เราก็ไปตามวิถีของโลกก็ฉีดกันทั่วโลกเขาก็ฉีดกัน ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อโน้น แต่ว่ายี่ห้อไหนก็คงเป็นต้นทางมาจากที่เดียวกันมันถึงเป็นวัคซีนป้องกันได้อย่างเดียวกัน อันนี้แน่ใจว่า เหมือนพาราเซตามอลเนี่ย มันก็คงมีหลายยี่ห้อ ยาพาราป้องกันไข้เนี่ย แต่มันมีต้นทางมาจากอันเดียวกัน มันถึงไปดับในโรคแก้ไข้ได้เหมือนกัน ต้นทางมันมาเหมือนกันแต่ชื่อมันไม่เหมือนกัน ไอ้วัคซีนทั้งหลายก็เหมือนกันเหล่านี้เขาก็ขายกันไปขายกันมา ในหมู่ของนักวิทยาศาสตร์ เขารู้กัน เขารู้กันทั้งนั้นนั่นเป็นเงินทั้งนั้น แล้วก็เอาไปให้คนนั้นแอบหลุดจากห้องแลบนั้นไปห้องแลบนี้ ตั้งชื่อนั้นชื่อนี้ไปตามเรื่องของเขา ก็ต้นทางมันจากอันเดียวกันนั่นแหละ เหมือนครีมทาหน้าบางอย่าง ที่ผู้คนทายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แพงถูกต้นทางมันมาไม่ต่างกันเท่าไหร่คล้ายๆกัน มันมาไม่ต่างกันเท่าไหร่เหมือนกับเสื้อผ้าที่คนทั้งหลายนุ่งกัน แล้วก็มีต้นทางมาไม่ต่างกันเท่าไหร่ ที่ผลิตที่หนึ่งอาศัยยี่ห้อที่หนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น เอาละไปตามวิถีของโลกณสียาโลกวัฒโนเราไม่ใช่คนขวางโลก ก็เป็นไปตามโลกเรียกว่าวัคซีนนะ ประมาณที่น่าก็เหมือนกันก็ฉีดไปตามโลก ไม่เห็นจะเป็นอะไรกันไป ฉีดแล้วตายเหรอก็ตายก็ตายไปสิ <laughs> ก็ไม่ใช่เรื่องหวาดหวั่นมันเกรงอะไรถึงขนาดที่ว่าฉีดแล้วต้องตายไม่ตายอะไรนี่ไม่ได้คิดนะ ไม่ได้คิดเลยก็เป็นไปตามวิถีของโลก ไปตามวิถีของมนุษย์เท่านั้นนะอยากฉีดก็ฉีดไม่อยากฉีดก็แคนเซิลไป แต่ไม่วิตกวิจารณ์อะไรขนาดนั้น อยากฉีดก็ฉีดนะ ไม่อยากฉีดก็ไม่ต้องฉีดนะก็เท่านั้น แต่ไปวิตกวิจารณ์ไปรู้มากรู้ความ รู้ผิดรู้ถูกอะไรเกินไปอย่างอย่างนั้นก็ไม่ใช่เพราะเราก็อยู่แต่ป่าแต่เขา อยู่แต่แบบนี้ เราจะไปรู้อะไรรัฐเขาจัดมา เขาจัดมารัฐจัดมารัฐก็ต้องคิดแล้วล่ะ รัฐจัดมาก็มีหมอมีอยู่มียามีผู้เชี่ยวชาญของประเทศนี้ ประเทศนี้ก็ไม่ใช่จะมีแต่คนโง่คนฉลาดก็มีเยอะ คนมีสมองมีสติปัญญาก็มีมาก เราอย่ารู้มากยากนานเลยเรารู้พอดีพอดีก็พอ รู้ในสิ่งที่เรารู้อย่างพระเรียนธรรมะก็รู้ธรรมะรู้ว่าวินัยของพระ และรู้วัคซีนทางด้านจิตใจของเราอันนี้สำคัญ พระพุทธเจ้าให้มาแล้ว โรคที่มันเรื้อรังของมนุษย์ คือโรคกิเลส อันนี้เป็นโรคที่เรื้อรังอันนี้ต้องมีวัคซีนเหมือนกันคอย คอยดูแลรักษาใจของตนของตนต้องฉีดเหมือนกันต้องเติมไปเหมือนกัน โรคในโรคมนุษย์มันทันสมัยมันปรับตัว ธรรมะก็ต้องทันสมัยปรับตัวเหมือนกัน ให้รู้เท่ารู้ทันมีสติมีปัญญา มีศีลนะมีสติมีปัญญา มีสมาธิมีความตั้งใจมั่น ในตัวของเรามีการพิจารณา ที่เรียกว่า เป็นสติที่เป็นไปในกายกายของเราเป็นอย่างไร พิจารณาคลี่คลายนะ จิตใจของเราเป็นอย่างไรพิจารณาคลี่คลาย เวทนาความสุขความทุกข์ในใจของเราเป็นอย่างไรพิจารณาคลี่คลาย แล้วก็ ธรรมะในตัวเรา เรามีธรรมเป็นเครื่องคุ้มกันตัวเราได้บ้างไหม ถ้าเราเป็นเราตายไปในวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้ เรามีความดีพอที่จะเป็นเครื่อง เครื่องอาศัยของใจของเรามากน้อยแค่ไหน เรามีสมาธิธรรมมี <coughs> ปัญญาธรรม ในตัวของเรามากน้อยแค่ไหน อันนี้เราก็ควรจะมีวัคซีนอันนี้ในจิตใจของเรา ว่าถ้าเราเป็นเราตายล่ะถ้าเรา ต้องพลัดต้องพรากต้องจากโลกมนุษย์นี้ไป จิตเรายังมีอะไรอาวรณ์ มีห่วงหาอาวรณ์กันอยู่มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณา เป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติ เราต้อง พิจารณาในใจของเราจิตของเราเรา ได้นิโรธนะ ได้ปฏิบัติถึงความดับทุกข์ได้มากแค่ไหน เสสะวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสโกมุติอนาลโย เราได้ กำจัดโรคในใจของเรา โรคนี้คือความอาลัยอาวรณ์ ความยึดความถือ จิตของเราสละละวางอะไรได้มากน้อยแค่ไหนสเบนาลัง ธรรมะ อภินิเวสายะนี้ เราได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรไป หรือเปล่าเพราะธรรมทั้งหลายท่านสอน ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ทุกอย่างเป็นข้อปฏิบัติเพื่อความที่จะละความยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้น เราได้ปฏิบัติในใจของเราเท่าไหร่นี่ก็เป็นวัคซีน ที่พระพุทธเจ้าประทานมา ก็ทันสมัยมากในธรรมของพระพุทธเจ้าถือว่า เป็นธรรมาวุธที่ทันสมัยมากไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนใช้ได้หมด คือพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ก็สามารถ ผลิตวัคซีนทางธรรมนี้ได้ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะนานมา สองพัน กว่าปีแล้วใช้ได้ใช้ได้ดีเลย ไม่มีล้าสมัยไม่ต้องไปปรับปรุงวัคซีน หรือเปลี่ยนพระไตรปิฎกเปลี่ยนหลักพระธรรมอะไรใหม่ก็ไม่ต้องเพราะว่าธรรมะนี่ทันสมัย อยู่ตลอดเวลาขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งประพฤติตามธรรมอยู่ อันนี้ก็จะเป็นวัคซีนทางด้านจิตใจได้ตลอดเวลา คือไม่มีคลึไม่มีล้าสมัยไม่มีกฎถ่วงโลก ไม่ขวางโลกเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าก็ตามโลกไม่ขวางโลก เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ในโลก ดังนั้นเราควรจะมีวัคซีนคือธรรมนี้ไว้ในใจของเราเสียด้วย ส่วนวัคซีนทางร่างร่างกายเราก็รักษาไปฉีดกันไป เป็นเครื่องป้องกันกันไป เพราะว่าผู้ไม่ฉีดก็คงจะต้องกังวลอยู่เหมือนเดิม ผู้ฉีดแล้วก็แล้วไป บางคนก็บอกฉีดแล้วก็ติดอีก ติดนะติดอีกแต่มันบรรเทารักษาง่ายไม่ถึงกับตายเท่านั้นเอง ก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ เหมือนกับไข้หวัดที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้แต่ก่อนก็ตายเป็นเบืออย่างนี้แหละ อ่าเรียกว่าไข้หวัดตายกันหมด พอมีวัคซีนแล้วทุกวันนี้ก็ ก็ไปรักษาหาหมอกินยาก็หาย มันไม่ใช่ว่าไม่ติด มันก็ติดเหมือนเดิมนั่นแหละโควิดเนี่ยแต่มันไม่ถึงกับตาย มันก็พอที่จะรักษาได้หรือบรรเทาได้ จะกี่เปอร์เซ็นต์มันก็ยังรักษาได้ป้องกันได้เรียกว่ายาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ ฉะนั้นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่ขวางโลก ไม่ขวางทางโลกของเขาซึ่งเขาต้องทดสอบทดลองในอยู่ในยาเหมือนกับสมัยครั้งพุทธกาลก็ต้องมีหมอ มีหมอชีวกโกมารภัจจ์นะ เป็นหมอรักษาพระพุทธเจ้ารักษาคนเก่งที่สุดในสมัยนั้น ก็หาอยู่หายาหาอะไรเป็นยาสมุนไพรยาในธรรมชาติ ต่างๆนานาเพื่อมาเป็นยารักษาคน อันนี้ก็เหมือนกันในยุคปัจจุบันนี้เขาก็ต้องหาเหมือนกัน ว่ายาอะไรที่เป็นเครื่องต้านทานอันนี้เขาก็ไปกลั่นไปกรองไปหา ก็ใช้เวลานานเหมือนกันตั้งแต่ โรคโควิดเกิดตั้งแต่อาตมาเริ่มที่จะสมโภชพระธาตุจอมผา ปีสองห้าหกสอง นู่นแหละนะ เรียกว่า นี่เมื่อหกสามหกสี่ก็ไปแล้วเนี่ย ก็หลายปีเหมือนกันนะ ตั้งแต่เริ่มนู่นนะเดือนพฤศจิกาสองห้าหกสอง อ่า มันก็เริ่มเริ่มแล้วนะ เรียกว่าสองปีสามปีมาแล้วเนี่ย ก็เป็นโรคระบาดเรื่อยมา ตอนสมโภชพระธาตุจอมผาก็ไม่มีแต่ข่าวว่า อู่ฮั่นเป็นโรคอันนี้กันน่ากลัว ก็จะทั้งสมโภชพระธาตุจอมผาเสร็จ ก็เห็นว่ามันก็ต่อเนื่องกันมากันมานะก็ต่อเนื่องกันมากันมา ก็แต่หกหนึ่งหกสองนั่นแหละนะเดี๋ยวว่าหกสองต้นต้นหกสองเรื่อยมา ก็ถือว่า หลายปีมาแล้วเขาก็หาวัคซีน หาเพื่อจะรักษาโรค นะก็ต้องใช้สติปัญญาก็ต้องแข่งต้องซื้อกันในตลาดโลก เพราะมนุษย์กลายเป็นมนุษย์เชื้อโรคกันไปหมดแล้ว แต่ก่อนนี้ใครจะคิดว่ามนุษย์จะเป็นแบบนี้ก็ที่จริงพระพุทธเจ้าก็สอนอยู่แล้ว ว่ามนุษย์ก็จะเป็นอย่างนี้โรคนี้มี โรคต่อไปที่จะระบาดก็จะมี ไม่มีคำว่าจะหมดไปจาก จากโลกคำว่าโรคนี้มันก็พัฒนาก็มันไปเรื่อย เพราะมนุษย์พัฒนาเรื่องการกินการอยู่กันไปเรื่อยเหมือนกัน มนุษย์ไปขุดทะเลขุดภูเขา อะไรต่อมีอะไรสิ่งที่มนุษย์เห็นก็มีสิ่งที่มนุษย์ไม่เห็นก็มี และสิ่งที่ไม่เห็นมันมากกว่าเห็น ฉะนั้นสิ่งที่มนุษย์ทำลงไปบนโลกมนุษย์นี้ แม้แต่พวกเราเองก็เหมือนกัน ทำลงไปบนโลกมนุษย์นี้ที่มนุษย์ได้ทำลายป่าหรือธรรมชาติ อะไรต่อมีอะไรเพื่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ที่ดีขึ้นแต่มนุษย์ไม่รู้ตัวว่ามนุษย์ไปทำลายสิ่งที่เขารักเขาหวงกันเยอะแยะ ทำลายบ้านเรือนของเขาทำลายที่อยู่ที่อาศัยของเขา เวลานี้หลักธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติจากป่าเขาร่มเงาไพร ภูเขาก็หัวโล้นหัวล้านไปหมดแล้ว ต้นไม้ใหญ่ๆก็แทบจะไม่มีแล้วนะอะไรอะไรก็ถูกมนุษย์เอามาทำร่านทำเรือนไปเสียหมด พวกที่เป็นอมนุษย์ก็โกรธแค้นก็แค้นเคือง พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติรัตนสูตรขึ้นมา เพราะมนุษย์แค้นเคืองนี้เขาอมนุษย์แค้นเคืองนี้ เขาก็จะมีวิธีของเขาเหมือนกัน ว่าจะทำให้มนุษย์ลำบากได้ด้วยวิธีใดบ้าง เขาก็คิดขึ้นมา ก็กลายเป็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นแต่มนุษย์ก็ต้องเป็นทุกข์กับมัน และมนุษย์ก็ต้องหาวิธีแก้ไขหาวิธีบรรเทาหาวิธีรักษา ก็เยอะแยะไปหมดทั้งที่เราเห็นทั้งที่เราไม่เห็น ถึงขนาดครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนและก็ทำน้ำมนต์ แล้วก็บัญญัติรัตนสูตรขึ้นมาก็เรื่องพวกนี้ก็เคยมีมาแล้ว ตั้งแต่ครั้งไหนครั้งไหน ฉะนั้นเรามีหลักธรรมคือวัคซีนคือธรรมะ ธรรมะและเฉพาะวันนี้นะทางวันนี้ทางคณะสงฆ์ ทั่วประเทศเขาจะสวดรัตนสูตรโดยสมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้นำสวด สมเด็จพระสังฆราชท่านก็นำสวดที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระสังฆราชอัมพร อัมพโร ท่านก็จะนำสวดวันนี้นะสิบเอ็ดวันนี้วันที่สิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดวันนี้แหละ ทางวัดของเราก็สวดอยู่เหมือนกันก็สวดพร้อมไปเหมือนกัน เรียกว่ารัตนสูตรอันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง ที่ทางคณะสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาได้มองเห็น ว่า สิ่งเหล่านี้มีมาแต่ก่อน และก็มันก็ย้อนกลับมาต้องมาสวดต้องมาพิจารณาในสิ่งเหล่านี้เป็นอาจเป็นธรรม และวัคซีนของพระพุทธเจ้านี้ก็ไม่ล้าสมัย รัตนสูตรนี้ก็ไม่ล้าสมัย เป็นวัคซีนตัวดี ที่นานเนินมาแล้วเนิ่นนานมาแล้วก็สามารถรักษาได้นะอันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ในวันนี้เรื่องวัคซีนกายวัคซีนใจ เราก็เรื่องอย่ากล้าจนเกินตัวอย่ากลัวจนเกินไป มีชีวิตเป็นอยู่โดยปกติของตัวเอง ที่เป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั่นแหละเป็นการดีที่สุดนะขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคล ความปราศจากทุกโศกโรคภัย ความมีดวงตาเห็นธรรมความมีดวงใจใสๆเหมือนอิฐแก้ว จงเป็นรัตนะในใจของทุกๆท่านเป็นพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ขอให้ท่านได้ใสแจ้ว ในหัวใจเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ขอความสุขความเจริญจงจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอาลามณีอาตมา พระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรเจเวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร